สิ่งที่เป็นห่วงมากเลยนะช็อตไมค์น่ากลัวนะผมบอกไว้ก่อน ขึ้นได้ลงไม่เป็น นะเอาล่ะว่าไงเชียงรายเปิดสภาพเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ถือไมค์อย่างเงี้ยค่ะต่อหน้าทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่ณวัฒน์มีวิธีการจัดการยังไงที่ทำให้เรารู้สึกไม่ประหม่าแล้วก็
ต้องถือใช่ไหม ต้องถือมีหลักการง่ายๆสองหลักการครับถ้ามือเดียวไม่ไหวใช้สองมือครับ ง่ายนิดเดียว สองมือ คนอาจจะดูเหมือนจับพิรุธไม่ได้แต่จริงๆแล้วมือเดียวมันสั่นและพลังมันไม่ไหวมันทำให้เราตื่นเต้นบีบเข้าไปแต่อย่าบีบแบบน่าเกลียดบีบไว้คู่กันแบบนี้มันช่วยได้ แต่ว่าในขณะที่บีบเนี่ย เราอย่าบีบมือเราแต่เราบีบตัวไมค์ ให้น้ำหนัก มือเราไปทิ้งอยู่ที่ไมค์เยอะที่สุดเหมือนกำลังนวดขาที่กำลังปวดอยู่เลยแต่นวดไว้ที่ไมค์บีบไปเฉยๆเพราะว่าพลังเรามันจะทิ้งไปกับส่วนนี้ จนความสั่นเนี่ยมันไปรวมพลังกันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สั่นละ แต่ถ้าเกิดยังสั่นสมมติถ้ามันสั่นสมมติสั่นเสริม ประคองไว้เลยอย่างนี้บีบไปเลยอย่างแรกนะ วิธีการง่ายๆอย่างที่สอง แค่รู้สึกจะสั่นแต่ยังอยากถือไม้ข้างเดียวให้เอามืออีกฝั่งหนึ่งนะครับหยิบ นะฮะเอาเล็บ นิ้วโป้ง หยิบนิ้วชี้ที่นี่นะ หยิบอย่างนี้เลยจิกลงไปเลย อย่าให้คนเห็น นะ วางไว้สวยๆโพสสวยๆแต่จิกให้เจ็บเลยฮะจิกให้เจ็บเลยเจ็บแบบเลือดจะออกเลย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณแหมใช้หน้าคุณจะโหดเลย จิกกันไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวสักพักนึงก็เบื่อ เดี๋ยวเราซ้อมเราเบื่อเราก็เลิก แต่ว่าถ้ามันจะเป็นอีกอ่ะจิกเราลองปล่อยดู แต่มันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าเราพูดแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็จบนะแป๊บเดียวอีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้อายเมื่อมี eye contact ก็อย่ามองดวงตาคน นะฮะเพราะว่าเรามองไม่เห็นหรอกครับว่าเขามองตาเราหรือไม่ได้มองตา ถูกไหมฮะคนเยอะแยะ ไม่มีใครเขาว่าหรอกแม้ไม่เห็นมองหน้าไม่เห็นมองตาไม่ต้องไปมองตาเขามองทั้งตัวหรือไม่ก็มองหูหรือไม่ก็มองต่างหูมองคอ
ค่อนข้างที่จะพูดเร็วแล้วบางทีตอบคำถามบนเวทีค่ะแล้วมันเกิดความตื่นเต้นมันอาจจะแบบว่าให้สลวนแบบพูดวนไปวนมาหรือไม่รู้เรื่องอ่ะบอสมีวิธีแบบว่า ปรับตรงนี้ยังไงคะ ใช่
คนที่พูดเร็วทุกประเภททุกคน พูดเร็วหนึ่งพูดแล้วมันรวมคำตัวสะกดไม่ชัดพูดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเสียบุคลิกนะครับมันจะทำให้เสียโอกาสวิธีการคือเวลาพูดให้นึกถึงตัวสะกดถ้าเกิดเราจะเป็นต้องตอบคำถามเราจะต้องมีเวฟของเสียง มีขึ้นมีลงและมีระเบิด